สามทางลัดลดไขมันสำหรับคนไม่มีเวลา สวัสดีค่ะ พี่กุ้งจากเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอท หลายคนเวลาที่จะลดหุ่นลดไขมันลดน้ำหนักหรือว่าดูแลสุขภาพ จะชอบคิดว่าเราจะต้องมีเวลาเยอะๆในการออกกำลังกาย เราจะต้องออกกำลังกายทุกวัน แต่จริงๆแล้วค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งที่มีผลมากกว่าการออกกำลังกายด้วยซ้ำนั่นก็คือเรื่องของอาหาร เพื่อนๆสามารถที่จะมาโฟกัสในเรื่องของอาหารการกินได้ก่อนค่ะ โดยที่ข้อแรกเลยนะคะ ให้เราตัด หรือว่างดไปเลยค่ะ ในเรื่องของเครื่องดื่มหวาน เครื่องดื่มหวานไม่ว่าจะเป็นชาเย็น เป็นกาแฟเย็นที่มีคาราเมลมีน้ำตาล หรือว่าพวกน้ำผลไม้ น้ำหวานต่างๆ เพราะว่ามันอร่อย <laughs> นะคะ พอมันอร่อยเนี่ยมันทำให้เรากินเยอะ พอเรากินเยอะมีโอกาสที่เราจะได้พลังงานที่มันล้นเกินค่ะ แล้วพลังงานเหล่านั้นก็ถูก ถ้าเราไม่ได้ใช้ มันก็ถูกเก็บเป็นไขมัน หรือแม้กระทั่งค่ะ บางคนไปดื่มพวกเครื่องดื่มที่เป็นศูนย์แคลไม่มีแคลอรี่ต่างๆค่ะ อันนั้นก็เหมือนกัน มันไม่มีพลังงาน แต่มันไปกระตุ้นให้สมองเราอะรับรู้ในเรื่องของความหวานไปแล้ว แต่ไม่มีพลังงานเขาก็เลยกระตุ้นให้เราอะค่ะ ไปหยิบ อาหารไปหยิบขนมไปกินเพิ่มอะค่ะ เพื่อรับพลังงาน ความหวานเข้ามาในร่างกาย เรารับมามันก็ล้นเกินก็เก็บเป็นไขมันเหมือนกัน เพียงทางที่ดีที่สุดให้เพื่อนๆดื่มเครื่องดื่มที่เป็น น้ำเปล่า นะคะ ดื่มให้ได้วันละ สองจุดห้า จนถึง สาม ลิตร กาแฟดำ ชาจืด หรือถ้าโหยโหยสามารถที่จะดื่มโซดาได้ ข้อที่สอง ให้เรากินเป็นมื้อใหญ่ๆ กินให้อิ่มๆ วันหนึ่งจะกินสองมื้อหรือสามมื้อก็ได้ เวลาที่เราเลือกกินอาหารให้เราเลือกกินสารอาหาร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวโปรตีนค่ะ ถ้าเรากินโปรตีนอิ่มๆนะคะ มันจะทำให้เราไม่ไปกินจุบจิบ เวลาเราไปกินจุบจิบเราก็อาจจะเสียเวลาในการที่ต้องไปหาขนมมากิน <laughs> แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าให้เรา ตัดในเรื่องหรือว่าเลี่ยงหรือว่าลดปริมาณของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารที่มันเป็นของแปรรูปหรือว่าของทอดนะคะ อันเนี้ยให้เราลดลง การที่เราเลือกกินสารอาหารแล้วก็กินให้อิ่มเป็นมื้อๆโดยที่เราไม่ไปกินจุบจิบ ตรงนี้จะช่วยนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่เกิดการอักเสบ เพราะทุกครั้งที่เรากินเนี่ยมันจะเกิดน้ำตาลแล้วก็จะทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบ นอกจากนี้ค่ะเวลาที่เรากินแบบนี้ไม่กินจุบจิบบ่อยๆ จะทำให้ระบบเผาผลาญเราดีด้วย แถมนะคะ มันสามารถทำให้เรามีช่วงเวลาค่ะที่เราหยุดกินเนี่ยร่างกายสามารถที่จะสับสวิตช์ค่ะไปเอาไขมัน มาใช้เผาผลาญเป็นพลังงาน นั่นก็จะทำให้เราสามารถที่จะลดไขมันได้โดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายค่ะ ข้อที่สามค่ะ ให้เราขยับร่างกายให้มากขึ้น ถ้าเรานั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะเราอาจจะทำงานแล้วลุกขึ้นมาขยับร่างกายบ้าง หรือว่าเดินไปเข้าห้องน้ำบ้าง หรือว่าถ้าเราไปห้างหรือเราไปซื้อของหรือเราไปติดต่องานอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้ามันเป็นขึ้นบันไดหนึ่งชั้นสองชั้นเนี่ยแทนที่เราจะใช้ลิฟต์เราก็เดินขึ้นลงซะเพราะว่าการเดินขึ้นลงเนี่ยร่างกายได้ขยับมากขึ้นกับอีกอันนึง เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการที่เราไปอยู่ในในลิฟต์มาค่ะซึ่งมันเป็นความเสี่ยงเรื่องของอาจจะมีเรื่องของโควิดได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสามทางลัดที่เพื่อนๆสามารถลงมือทำได้เลยแล้วมันจะช่วยในเรื่องของการลดไขมันค่ะ พี่กุ้งมีเทคนิคหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของการกินให้ถูกวิธีแล้วก็ลดไขมันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสูตร Low Carb High Protein Plant Based Diet รวมถึงการทำ ไอ เอฟ ให้ถูกวิธีค่ะวันนี้พี่กุ้งเปิดคอร์สอวสานความอ้วนแล้วก็มีการ coaching ตัวต่อตัวถ้าใครสนใจติดต่อขอรายละเอียดได้นะคะแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทพี่กุ้งจะมีข้อมูลดีๆในเรื่องของการลดหุ่นให้ได้สุขภาพดีแล้วก็ไม่กลับมาโยโย่อีกค่ะที่หน้าเพจนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ